คุณก็มีโชคลาภทางด้านการงาน มีช่องทางของการงานที่ดี มีโอกาสได้รับเงินก้อนด้วย ผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ support คุณจะมีคนที่คอยช่วยเหลือ และแนะนำวิธีการต่างๆ จะทำให้คุณนั้นในเรื่องของการเจรจาเรื่องงานก็จะยิ่งประสบความสำเร็จเรื่องของความก้าวหน้าทางด้านการงานของคุณยังมีอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับอาจารย์จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับดวงทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีดวงดาวหลายๆดวงได้เคลื่อนย้ายเปลี่ยนราศี จะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างกับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะครับ การที่ดวงดาวเดินแบบนี้ชีวิตของเราจะดีขึ้นหรือจะไม่ดียังไงก็จะขึ้นอยู่กับดวงดาวที่โคจรย้ายตำแหน่งในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ อาจารย์ได้เน้นย้ำเสมอนะครับในเรื่องของการเช็คดวงในกำเนิดตอนเกิดของเรานะครับ ว่าการที่เราจะรู้ดวงของเราเราต้องทราบในเรื่องของลัคนาราศีให้เป็นอย่างดีว่าในดวงเกิดของเราไปตกที่ลัคนาราศีอะไร การที่เราจะดูดวงได้แม่นยำเราต้องทราบลัคนาราศีและลัคนาราศีของเรานั้น การที่เราจะรู้ลัคนาราศีเราจะต้องทราบในวันที่เกิดเดือนเกิดพศเกิดและเวลาเกิดอย่างละเอียด เราจะสามารถเทียบได้ว่าเราไปเกิดที่ในลัคนาราศีอะไร แล้วถ้าเราทราบลัคนาราศีเราสามารถเช็คดวงตามแพลตฟอร์มต่างๆได้ว่าเราไปตกที่ลัคนาราศีนี้แล้วในช่วงของเดือนนี้การที่ดวงดาวโยกย้ายแบบนี้จะส่งผลให้เรานั้นมีชีวิตอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูลัคนาราศีแรกนั่นคือลัคนาราศีเมษนะครับ การที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีจะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างกับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษนะครับ เรามาดูดาวประจำตัวก่อน ดาวประจำตัวของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษนั่นคือดาวพระอังคารนะครับ ดาวพระอังคารในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์ ดาวพระอังคารอยู่ในราศีธนู ซึ่งในภพเรือนของราศีธนูนั้นคือภพเรือนสุภะความสุขความสำเร็จ การที่ดาวพระอังคารไปอยู่ในเรือนสุภะแบบนั้น ตัวของคุณเองก็มีความขยันขันแข็งมีในเรื่องของไหวพริบปฏิภาณเป็นอย่างดี ในเรื่องของการทำงานก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า หลังจากวันที่ห้ากุมภาพันธ์เป็นต้นไป ในเวลา แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที ดาวพระอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะครับ ดาวพระอังคารย้ายเข้าสู่เรือนการงานเป็นยังไงครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีเมษก็จะมีความขยันขันแข็งในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับ ก็จะมีช่องทางของการงานที่ดีที่จะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จทางด้านการงานได้ และดาวพระอังคารย้ายเข้าสู่ราศีมังกรตรงนั้นได้ตำแหน่งอุดนะครับ คำว่าอุดหมายถึงมีความอุดมสมบูรณ์ ความก้าวหน้าความสำเร็จเกิดขึ้นได้ และดาวพระอังคารก็ยืนอยู่ในตำแหน่งตรงนี้อีกประมาณ สี่สิบห้า วันตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ การที่ดาวพระอังคารไปอยู่ในภพเรือนการงานแบบนี้ แล้วดาวการงานของเรานั่นคือดาวพระเสาร์ การที่ดาวพระเสาร์ไปอยู่ในราศีกุมตรงภพเรือนราศีกุมนั้นเป็นภพเรือนลาภะหรือโชคลาภ คุณก็มีโชคลาภทางด้านการงาน มีช่องทางของการงานที่ดี มีความสำเร็จทางด้านการงาน และตัวของคุณนั้นอาจจะมีงานเข้ามาจากหลายๆช่องทาง หรือมีเพื่อนฝูงสังคมที่จะแนะนำในเรื่องของการงานเข้ามาให้คุณ ให้คุณนั้นสามารถทำงานได้อย่างราบรื่น และมีงานที่ทำแบบเต็มไม้เต็มมือเลย ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ อาจารย์อยากให้คนที่เกิดในลัคนาราศีเมษมีความตั้งใจให้เป็นอย่างมาก เพื่องานที่เข้ามานั้นคุณสามารถบริหารจัดการได้เป็นอย่างดี และตัวของคุณเองนั้นก็มีโอกาสประสบความสำเร็จทางด้านการงานเป็นอย่างดีเช่นกันในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ เรามาดูดาวอีกดวงหนึ่งนั่นคือดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวพระอาทิตย์เป็นภพเรือนปุตตะ ดาวพระอาทิตย์ในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวพระอาทิตย์ยังส่องแสงสว่างอยู่ในราศีมังกรนะครับ ดาวพระอาทิตย์ยังส่งผลให้การงานของเรานั้นมีความก้าวหน้าและความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นอีกเช่นกัน ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนราภะคือโชคลาภ ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ภพเรือนตรงนั้นในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ดาวพระอาทิตย์ไปเดินในตำแหน่งนั้นได้ตำแหน่งเป็นประ ประแปลว่าต่ำต้อยด้อยค่า หรือเดินไม่แข็งแรง หรือดาวพระอาทิตย์อ่อนแรงนะครับ ในขณะที่ดาวพระอาทิตย์อ่อนแรงตรงนั้น อาจารย์มองว่าดาวการงานเราแข็งแรงก็อาจจะไม่ได้ส่งผลเสียนะครับ ก็จะทำให้เรื่องของการงานเรื่องของความสำเร็จเรื่องของความก้าวหน้าทางด้านการงานของคุณยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับ ดาวอีกดวงหนึ่งนั่นคือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดวงดาวที่มีความสำคัญสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษเป็นอย่างมาก ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นเป็นทั้งภพเรือนการเงินและภพเรือนปัตตนิคู่ครอง ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระศุกร์อยู่ในราศีธนู ซึ่งเป็นภพเรือนสุภาพความสุขความสำเร็จ ช่วงนั้นตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสาม คุณก็จะมีความสำเร็จทางด้านการเงิน หรือเงินที่คาดหวังว่าจะได้ หรือเงินที่จะได้จากการงานนั้น คุณมีโอกาสได้รับสูงมาก และคุณมีโอกาสได้รับเงินก้อนด้วย เพราะดาวพระศุกร์นั้นอยู่ในราศีธนูได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะครับ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสองนาที การที่ดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่เรือนการงานเป็นยังไงครับ ดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่เรือนการงานได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค เขาเรียกว่าโชคสองชั้นเลย เพราะว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษมีดาวพฤหัสคือความสุขความสำเร็จทับราศีเมษ ดาวพฤหัสก็เดินเป็นราชาโชคเช่นกัน การที่ทั้งดาวพฤหัสและดาวศุกร์เดินเป็นราชาโชคแบบนี้ อาจารย์มองว่าความสำเร็จของคุณเกิดขึ้นอย่างสูงมากๆ และดาวพฤหัสก็ยังให้คุณแบบเต็มที่เต็มกำลัง คุณจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ support คุณจะมีคนที่คอยช่วยเหลือและแนะนำวิธีการต่างๆในการดำเนินชีวิตในการบริหารในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดี และอาจารย์ก็เชื่อมั่นด้วยว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษนั้น ความคิดมันสมองสติปัญญาในเรื่องของการบริหารจัดการของคุณนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ด้วยที่คุณมีดาวพฤหัสทับราศีเกิดอยู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เต็มทั้งเดือน และคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว ดาวอังคารของคุณนั้นก็ยังมีความขยันขันแข็งความตั้งใจ เป็นคนเอาการเอางานหรือสู้งานสู้การ การที่คุณมีงานเข้ามาแบบนี้อาจารย์เชื่อมั่นว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษรับมือไหวเอางานได้อยู่มือ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ขอให้มีความตั้งใจในเรื่องของการปฏิบัติงานการบริหารในเรื่องของการเงินให้เป็นอย่างดี ช่วงนี้เป็นช่วงดวงขาขึ้นของคุณ การที่คุณทำอะไรคุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับดาวอีกดวงหนึ่งนั่นคือดาวพระพุธนะครับ ดาวพระพุธตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ ดาวพระพุธเขาเรียกว่าดาวเจรจา ดาวค้าขาย ดาวคำพูด ดาวในเรื่องของการติดต่อประสานงาน ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้ ดาวพระพุธอยู่ในราศีมังกร ในราศีมังกรตรงนั้นก็คือภพเรือนการงาน ดาวพระพุธอยู่ในราศีมังกร จะส่งผลในเรื่องของการงาน ทำให้เราคุยเจรจาในเรื่องของการงานก็จะประสบความสำเร็จได้ง่าย และดาวพระพุธก็ยังเข้มแข็งอยู่ตรงนั้นนะครับ ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ดาวพระพุธย้ายเข้าสู่ราศีกุมตรงนั้นไปอยู่กับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวการงาน จะทำให้คุณนั้นในเรื่องของการเจรจาเรื่องงานก็จะยิ่งประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้น และดาวพระพุธก็ได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรและเป็นเทวีโชคด้วย ถือว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้มีดวงดาวหลายๆดวงเดินเป็นทั้งราชาโชคและเทวีโชค อาจารย์เชื่อมั่นความสำเร็จของเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณต้องทำงานแบบเต็มที่เพื่อดวงของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวพระเกตนะครับ ดาวพระเกตตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระเกตหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรรมะทับราศีเมษอยู่คู่กับดาวพฤหัสทำให้คุณมีในเรื่องของสติปัญญา ระเบียบแบบแผนในการคิดการอ่านทำให้คุณนั้นวิเคราะห์อะไรได้แบบละเอียดการที่มีดาวทั้งพฤหัสและดาวพระเกตุทับราศีอยู่คุณจะมีช่องทางมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคอยหนุนนำชี้นำทางให้คุณไปในสิ่งที่ถูกที่ควรนะครับการที่ดาวพระเกตุอยู่ในตำแหน่งนี้ถือว่าให้คุณกับดวงของคุณความสำเร็จของคุณก็ยังเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระเกตุจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบหก นาทีดาวพระเกตุย้ายเข้าสู่ราศีมีนภพเรือนตรงนั้นเป็นภพเรือนวินาศอาจารย์มองว่าการที่ดาวพระเกตุย้ายไปตำแหน่งตรงนี้อาจจะไม่ได้ให้คุณในดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษเพราะไปอยู่ในภพเรือนวินาศการที่คุณจะทำอะไรก็อาจจะต้องบริหารจัดการด้วยตัวเองเป็นอย่างดีนะครับดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษดวงของคุณเกณฑ์ที่ดีมากๆย้ำหลายๆครั้งเพื่อให้คุณนั้นตื่นตัวและกระตือรือร้นเรารู้ดวงก่อนคนอื่นเราจะสามารถบริหารจัดการตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษก็จะประมาณนี้นะครับการที่เราได้ดูดวงแล้วนะครับดวงตรงนี้ไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นดวงโดยรวมที่ดวงดาวได้เดินโยกย้ายนะครับการที่เราจะรู้ดวงในกำเนิดเกิดของเราว่าดวงดาวดวงใดที่จุติในจุดเกิดของเราเป็นแบบไหนเราก็ต้องปรึกษาผู้ที่รู้หรือปรึกษาเข้ามาหาอาจารย์ได้ที่เพจ Facebook ตัวเลขเปลี่ยนชีวิตอาจารย์คิวครับขอบคุณครับสวัสดีครับ